สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยกันอีกแล้วนะครับผม คราวนี้เป็นที่ดินแปลงสวยทำเลทองนะครับ บนเนื้อที่ สิบ ไร่ครับผม พิกัดตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ ขายราคาไร่ละ เก้าแสน บาทเท่านั้นนะครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงสวยเป็นสวนนะครับ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง วิวเขาด้วยนะครับผม มีสวนมะยงชิดประมาณ ห้าสิบ ต้นเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ มีทุเรียนไม้สักยางนาด้านข้างติดคลองนะครับ ในสวนบรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์นะครับ เหมาะสำหรับบ้านพักผ่อนหลังเกษียณหรือบ้านสวนนะครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาบ้านสวนอยู่ราคาสบายกระเป๋าเลยนะครับ แปลงนี้แนะนำกันเลยนะครับ นี่นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม เพราะเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้าครับผม ไม่ใช่เจ้าของโดยตรงนะครับ ในสวนบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความเป็นส่วนตัวเนื้อที่ สิบ ไร่สองงานนะครับผม สนใจก็ใส่ตรงได้เลยนะครับ แถมบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ แปลงนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ